สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะที่มองหางานผ้าไทยผ้าทอนะคะที่เป็นเฉดสีดำเนาะคุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาเรามีให้เลือกให้ช็อปนะคะทั้งหมดอยู่สามรหัสคุณลูกค้าขาให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าสวยเรียบเนียนมากๆอาจผ้ากาวเข้าไปนี่แบบว่านี่น้ำหนักผิวทิ้งตัวมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสิบผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสิบค่ะคุณลูกค้าขาแล้วมานี่เลยค่ะคุณลูกค้าขากับลายนาคลายนาคสวยมากคุณลูกค้าขาลายนาคมีนะคะมาให้ช็อปอีกสองผืนนะคุณลูกค้าขารหัสทอมือเจ็ดสามจ้ะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามลายนาคสีดำคุณลูกค้าขาแล้วก็อีกหนึ่งผืนค่ะรหัสทอมือเจ็ดเจ็ดรหัสทอมือเจ็ดเจ็ดผืนนี้คุณลูกค้าขามัดหมี่ลายหมากจับมัดหมี่ลายดวงดาวสวยงามพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะงานผ้าไทยทอมือคุณลูกค้าสามารถเลือกชมเลือกช็อปนะคะผ้ารุ่นนี้ไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยราคาค่าผ้าราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาค่าผ้าราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทถ้าให้ทางร้านตัดเป็นผ้าถุงผ้าไทยให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้านะคะรหัสนี้รหัสทอมือเจ็ดสิบผืนนี้มัดหมี่นะคะลายกงเก้าสีดำลายกงเก้าสีดำคุณลูกค้าขารหัสทอมือเจ็ดสิบทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดกับงานผ้าไทยผ้าทอเฉดสีดำในวันนี้คุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาค่าผ้าราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะแต่ถ้าให้ทางทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดเป็นผ้าถุงให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าคะอยากตัดผ้าถุงอยากตัดเป็นกระโปรงคุณลูกค้าสามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสเจ็ดสิบทอมือเจ็ดสิบทอมือมัดหมี่ลายกงเก้าสวยงามพรีเมียมมากๆผืนนี้สีดำค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะแจ้งแอดมินได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะคุณลูกค้าขารหัสเจ็ดสิบจ้าทอมือเจ็ดสิบนะคะลายกงเก้าสีดำคุณลูกค้าคะมาต่อกันที่ลายนาคเลยขายดีมากๆผืนนี้ลายนาคขายดีมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้าเก้าสิบห้าเซนเพราะว่ามันเป็นฟิล์มทอมือฟิล์มทอมือนะคะหน้าผ้าจะไม่กว้างนะความยาวของผ้าถุงความยาวของกระโปรงสุดผ้าได้อยู่แค่สามสิบหกนิ้วนะคะคุณลูกค้านะไม่เหมือนผ้าทอเครื่องถ้าผ้าทอเครื่องความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วค่ะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะกับลายนาคสวยๆมัดหมี่ลายนาคทอมือเจ็ดสามค่ะมัดหมี่ลายนาคทอมือเจ็ดสามถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอสวยงามพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย รับผืนนี้ทอมือ เจ็ดสาม รับผืนนี้ทอมือ เจ็ดสาม ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสวยนะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะ มัดหมี่นะคะ ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าขาเนื้อผ้าเรียบเนียนสวยพรีเมียมมากๆอัดผ้ากาวนะ ตัดเป็นผ้าถุงนี่สวยมากเพราะว่าคุณลูกค้านะคะ สั่งตัดหลายท่านแล้วนะ คุณลูกค้าคะสั่งตัดเป็นผ้าถุงก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ งานสั่งตัดมีโอนมัดจำเนาะงานสั่งตัดนะคะ มีโอนมัดจำคุณลูกค้าคะสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะอีกหนึ่งผืนแนะนำค่ะ รหัสทอมือ เจ็ดเจ็ด รหัสทอมือ เจ็ดเจ็ด ลายดวงดาวนะคะ คุณลูกค้าขาลายหมักจับสวยมากใช่ไหมคะคุณลูกค้าชอบนะคะ ที่แบบว่าชอบแบบลายเล็กๆแบบนี้ตัดออกมาแล้วสวยนะผืนนี้ตัดออกมาแล้วสวยมากๆคุณลูกค้าขากับรหัสทอมือ เจ็ดเจ็ด ค่ะผืนนี้รหัสทอมือ เจ็ดเจ็ด คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นำไปตัดได้เลยราคาค่าผ้า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคาค่าผ้าราคาผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถสั่งซื้อนะคะไปตัดเย็บได้เลย เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะสวยไหมลายเล็กเนาะเออลายเล็กๆอย่างนี้พอเป็นลายลายหมักจับลายเล็กแบบนี้นะคะตัดออกมาก็สวยเนาะแต่เป็นผ้าถุงได้แต่เป็นกระโปรงก็สวยค่ะจะตัดความยาวที่เท่าไหร่นะคะแจ้งไซส์เข้ามาได้เลยให้ทางร้านตัดให้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านทั่วไทยเลยกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้ค่ะกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในตอนนี้คุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ติดต่อสั่งตัดผ้าถุงวันนี้นะคะติดต่อสั่งตัดผ้าถุง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าจะได้รับเป็นเซ็ตของฝากพรีเมียมมูลค่า สามร้อยแปดสิบห้า บาทแถมให้ฟรีทันทีเลยนะแถมฟรีทันทีคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งตัดผ้าถุงนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมเซตนี้นะคะแถมให้ฟรีทันทีหนึ่งเซตเลยคุณลูกค้าขาเฉพาะเดือนมกราคมนี้เท่านั้นที่สั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดเสื้อนะคะคุณลูกค้าขาสั่งตัดกระโปรงที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปแถมฟรีทันทีเลยคุณลูกค้าคะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดจ้ะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดเจ็ดชอบสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะลายนาครหัสนะคะทอมือเจ็ดสามนะผืนนี้รหัสทอมือเจ็ดสามลายนาคสวยๆค่ะคุณลูกค้าคะแล้วลายกงเก้าจะเป็นรหัสทอมือเจ็ดศูนย์ค่ะลายกงเก้านะคะรหัสทอมือเจ็ดศูนย์ทักเข้ามาโทรเข้ามา ศู ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เข้าไปดูเข้าไปชมนะคะ รีวิวสินค้าที่มีให้ดูให้ชมมากกว่า เก้าพันเก้าร้อย รีวิวในวันนี้ เก้าพันเก้าร้อย รีวิวเลยนะคะ คุณลูกค้าเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนเนาะ ชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ capture หน้าจอแล้วส่งมาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือว่าไม่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่เป็นไร คุณพี่จ๋าเตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดไว้ได้เลยนะคะ ว่านุ่มเรียกว่าลายอะไรนะคะ มีรหัสอะไรบ้างนะคะ ก็นะสอบถามได้โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด แต่ถ้ารหัสไหนหมดทางร้านเราก็จะแจ้งเลยคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ เพราะว่ามันเป็นงานผ้าไทยผ้าทอเนาะมีแค่รหัสละสองผืนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ คุณลูกค้านะรีบๆทักเข้ามาโทรเข้ามาแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะคะในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปนุ่มจะมีสินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมได้ช็อปกันอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยนะ